สวัสดีครับ ผมแม็กจากร้านมิวกับแม่ทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูให้ดูทุกคนให้ดู มันคือ FT ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับผม เท่าที่เห็นสภาพหน้าตาดีนะครับผม สวยงามพระรามสิบไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัว ซีลนะครับเป็นกันน้ำสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะมาให้ดูนะครับ ตัวล็อกแน่นหนานะครับ เราขออนุญาตนะครับ เอากล่องออกก่อน อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นแค่ ตัวเรือแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แกะมาปุ๊บตรงนี้ จะเป็นซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เรากดล็อกปุ๊บโดยการ กดแค่นี้ กดแค่นี้ครับ ปุ๊บอ่ะแบบนี้สบายแล้วก็ดึงออกมานะครับ เขาก็จะให้อ่า ซองกันชื้นมานะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เรามาดูจุดเด่นของตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้ มอเตอร์ครับ ลูกใหญ่มาก อันบักเอกดูครับ อ่ะเห็นแล้วใช่ไหมครับ อันใหญ่มากนะครับผม อันใหญ่ขนาดนี้ต้องแรงแน่เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ วันนี้เราไม่มีมือเปียกๆหรือว่ากระมังนะ งั้นเราก็ใช้ สายแพรเขาเรียกว่าสายอะไรไม่รู้ เราจะเรียกแบบนี้ ให้เราเสียบก่อนนะครับ ก่อนเสียบแบตถ้า แบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ต่อไปรีโมทนะครับผมใช้ถ่าน สอง เอ ทั้งหมด หก ก้อนนะครับ เสียบตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะพอมันดิ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ เปิดรีโมทครับ พอดังตีดตรงนี้สั่นใช่ไหมฮะ เรามาดูที่ servo กันนะครับ มันจะเลี้ยวได้ฮะ แล้วดูที่มอเตอร์ฮะ ดูใบนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะวางกับดักนะ มันสั่นนะทุกคน ผมผมจะเสียวสะดึ้งนิดนึงนะ เอามือลองไว้ เอาไว้หนึ่งสอง ฟังเสียงนะทุกคน แสบจนหูดับไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน servo เนี่ยลูกใหญ่นะครับผม แล้วก็เขาจะมีซีลคาดเอว แล้วก็เขาจะมีตัวสายเดี๋ยวขออนุญาตถอดปลั๊กแบตก่อนนะปุ๊บแล้วก็ตรงนี้โอเคนะเป็นการ save ไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ตัดมือนะครับ โอเคนะครับผมก็ อ่าอยู่รีโมทนะฮะ โอเคครับผม ตัวระบายด้วยน้ำนะระบายน้ำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวระบายน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ มันสามารถระบายได้แล้วก็ปล่อยได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ตัวนี้ สนนราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม ได้ครบไปเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าเจล ขายทำไมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรือรีโมทนะฮะ แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ต่างๆนานานะครับ พร้อมที่ชาร์จนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ